แล้วจริงๆมันมีก่อนหน้านั้นก่อนหน้านู้นประมาณ ปี59อะครับ
อืม
อืม เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดแบบเนี้ยมันเกิดซ้ำเพราะว่าบ้านที่พิษณุโลกก็สร้างใหม่เหมือนกันแล้วแม่ก็เกิดอาการรีบย้ายเหมือนกัน
อืม
รีบย้ายเหมือนกันก็คือตอนนั้นน่ะ
เออ
ตอนนั้นน่ะแม่เชื่อแล้ว
ค่ะ
แต่ผมยังไม่ได้สัมผัสแม่เชื่อแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
ตอนนั้นน่ะมีน้องหมา
อ่าฮะ
แก่มากแล้ว
อืม
ตอนปี59เนี่ยอายุ20
อืม
อยู่ถึง20แล้วก็ง่อมมากแล้ว
อืม อู้
อืม แล้วก็เลยแม่รีบอะไรก็ไม่รู้คือแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องน้องหมา
อ่า
แต่แม่รีบรีบมาก คือเหมือนพอรู้ว่าเสร็จแล้วคือรู้ว่ายังไม่เสร็จเลยอะ
อ่า
จะเข้าไปอยู่แล้วอะก็ต้องเข้าไปอยู่เพราะว่าเออคนมารีบอะเนาะอะพอเข้าไปอยู่ปุ๊บ
เออ
อ่า พอรั้วเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บประมาณ2 อาทิตย์ น้องก็กลับดาวเลย
อืม
แล้วคือพอน้องได้กลับดาวก็คือน้องอ่ะก็ได้ฝังอยู่ในบ้านใหม่
อ๋อ
แล้วก็อยู่มาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ก็คือถ้าเราไม่รีบย้ายน้องอาจจะกลับดาวที่บ้านเก่า
อืม อืม
แล้วเราก็จะไม่ได้เห็นแบบ
อ๋อ
ต้นไม้อะไรตรงนั้นอีกเลย
ค่ะค่ะ อ๋อ
แต่ตอนปัจจุบันก็คือน้องก็คืออยู่สนามหญ้าข้างบ้านอย่างเงี้ยครับปลูกต้นไม้
อ่า
อืมก็ยังอยู่ด้วยกันตลอด
มันก็ ดีต่อใจอะอืม
คือถ้าอย่างนั้นเราอาจจะรู้สึกแบบ เหมือนเหงาอะเขาไม่อยู่เขาไม่เห็นให้เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช
อื่มตอนนี้ก็เลยแบบว่าโอเคถ้าแม่บอกให้รีบทำอะไรให้เชื่อ
เรื่องนี้
อืมถ้าแม่เกิดแบบให้รีบทำอะไรแปลกๆเนี่ย ให้เชื่อ อย่าไปเถียง พระวิญญาณของแม่ได้บอกแม่ไว้อย่างนั้น
จริงอะเออเธอเธอต้องบอกตัวเองนี่รอบที่สองแล้วนะเออ
เนี่ยรอบที่สองแล้ว
เพราะวิญญาณของแม่ เอ้ยจริงจริง โอ้ขอบคุณพระเจ้าค่ะ คุณแม่ก็จะออกจาก ICU แล้วเนาะอืม
ใช่ครับแต่ก็ปัญหาต่อไปก็คือเริ่มจะเข้าห้องพิเศษทีเนี้ยเราไม่ว่างไม่มีใครว่างเลยเราจะ เฝ้า ใครจะเฝ้าเราจะหาคนเฝ้าอะไรยังไงน่าจะอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าจะออกผมก็เลย
อืม
อธิษฐานไปเลยว่า ขอให้ลูก